บอกแล้ววันนี้กินฟรีเอ้ยไม่ใช่
อืม
จะกินฟรีอะไรล่ะ
เดี๋ยว จะฝาก
ประเดิมให้หนูหน่อย
อือฮึ
โอเคหนูฝากละไมไว้หน่อยที่แม่ถ่าย
ก็เป็นไอเดียใหม่นะครับ สวีทบี
พวกน้ำผึ้งเนาะมันแก้แค่เจ็บคอ
นะชงสด
มันก็ใส่แค่อัญชัน
มีรสน้ำผึ้งมะนาว
เอาน้ำผึ้งมะนาวอัญชัน
น้ำผึ้งมะนาวอัญชัน เดี๋ยวคุยกับแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อสุทธิดาค่ะ
สุทธิดา
จากสวีทบีค่ะ
เป็น คนทางไหนกว่าครับ
เป็นคนหนองบัวลำภูจ้ะ
หนองบัวลำพูขึ้นมาอยู่ขอนแก่นซะ
อ่าพอดีมีร้านพี่สาวมาเปิดร้านอยู่ที่ขอนแก่นค่ะก็เลยมาทำงานอยู่ที่
อืม พี่สาวทำร้านอะไรครับ
เป็นร้านสวีทบีแบบนี้ค่ะเป็นร้านไอศกรีมจะมีอยู่หกสิบสองบล็อกแล้วก็ตลาดต้นตาลค่ะ
อ๋อมีมีคือขายในพื้นที่ขอนแก่นอยู่แล้ว
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขายพื้นที่ขอนแก่นแล้วก็มีพวกบูธออกตามบูธอยู่
อืมตอนไปออกบูธเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราไปออกเองหรือว่าหรือหรือหรือจ้างคนไปออกบูธ
ค่ะ ไปด้วยกันค่ะหนูก็ไป
ไปกับพี่สาวอ๋อเหมือนกับว่าเราก็กำลังพยายามขยายตลาดด้วย
พี่สาวก็ไปใช่ค่ะ ใช่ค่ะกำลังขยายตลาดตอนนี้
อืม ถ้าถ้า plan แบบนี้ก็แสดงว่าก็จะมีแฟรนไชส์ด้วยไหม
ก็มีแฟรนไชส์ค่ะ ถ้าเป็นรถอ่าติดต่อหลังไมค์ได้ค่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวให้เป็นตัว ไลน์ แอดไป
อ่า
ใช่ค่ะ
สวีทบีนี่ก็ น่าจะมีแนวโน้มที่จะเป็นแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ค่ะ ตัวน้ำผึ้งมะนาวก็น่าจะเป็นแฟรนไชส์ค่ะในอนาคต
ก็แสดงว่ามีสูตรตายตัวสูตรเฉพาะ
มีสูตรค่ะ มีสูตร
อืม
เพราะว่าอ่าของเราน่ะจะมีจุดแข็งคือของ ตัวน้ำผึ้งเราเป็นผู้อ่าผลิตหรือว่าเป็นผู้เลี้ยงเองค่ะ เรามีฟาร์มอยู่ที่เชียงใหม่เชียงดาวค่ะ แล้วก็ลำพูนค่ะ
อืมแสดงว่าวัตถุดิบของร้านเนี่ยคือ
วัตถุดิบตัวเนี้ยค่ะ
ก็มาจากฟาร์มผึ้งเลย
มาจากฟาร์มเราเองเลย
นี่นะ เนี่ยอันนี้ขายไหมเนี่ย
ขายค่ะ
ขายเท่าไหร่ถ้าถ้ากระปุกแบบนี้
ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบเก้าบาทค่ะ
นี่นะครับนี่ก็น่าจะเป็นฟาร์มนะรัตนเศรษฐ์ฟาร์มผึ้งนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเราก็ได้วัตถุดิบ
ของเรามีอย.ค่ะ มีอย.มีฮาลาลมีใบควบคุมมาตรฐานตัวนี้
อือฮึ อือฮึ
ทุกอย่าง
ถามหน่อยทำไมถึงเลือกอาชีพแบบนี้
เอ่อ แม่ค้าเป็นอาชีพที่มันเห็นเงินทุกวันนะคะ
อืม
เรามีรายได้เข้าในทุกๆวันด้วยแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เอาธุรกิจของเราทางครอบครัวเรามาต่อยอดด้วยค่ะ
อืม
ใช่
ก็แสดงว่าเป็นคนชอบค้าขาย
ใช่ค่ะชอบค้าขายใช่ค่ะ
อืม เคยทำอาชีพอื่นไหมนอกจากค้าขายเนี่ย
เคยทำค่ะ
ทำอะไรครับ
อ่าแต่ก่อนเรียนการโรงแรมค่ะก็จะไปฝึกงานหรือว่าไปทำงานโรงแรมอย่างนี้ค่ะแล้วก็
อืม
พอเรียนการโรงแรมจบ แล้วคิดว่าอยากค้าขายก็เลยไปเรียนบริหารธุรกิจค่ะ
อ๋ออันนี้คือคือ เราเรียนด้านนี้มาแล้วก็อยากได้อะไรเพิ่มเติมเราก็ไปเรียนเอา
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เรียนเอาเรียนเอาเอาความรู้ใส่ตัวก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาต่อยอดธุรกิจ
ใช่ค่ะ
อืมโชคดีโชคดีโชคดีที่หาตัวตนเจอเร็วเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยมีความสุขกับงานตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่า มันเป็นงานที่แบบก็ต้องตากแดดตากฝนนะเจอฝนก็ต้องตั้งบูธ นะแดดร้อน
แต่ว่าเรามีเป็นแบบรูปแบบรถนะคะแต่ว่าวันนี้เรานำเป็นแบบรูปแบบที่เป็นอ่าบูธมา
อ่า
แต่ว่าจริงๆเรามีรูปแบบรถ
ครับ อืม
รถก็ไม่ร้อนค่ะ ถ้าเป็นแบบรถ
ก็มีให้เลือกหลายรูปแบบสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็เลือกเอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้าถึงแบบไหนก็เอาแบบนั้น
ใช่ค่ะ
เนาะก็ไม่อยากให้ต้องลงทุนเยอะเกินกำลัง
ใช่ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เดี๋ยวถ้ามันติดตลาดขึ้นมานะครับมันมีรายได้ขึ้นมาค่อยขยับขยายเอาเนาะนะเดี๋ยวได้จะได้ชิมวันนี้เดี๋ยวพามาชิมอ่า
เดี๋ยวจะให้ชิมเป็น
พี่นัทสั่งอะไรนะ
ชาน้ำผึ้งมะนาวอัญชัน
น้ำผึ้งมะนาวอัญชันใช่ไหมคะของหนูของพี่เป็นน้ำผึ้ง
พี่พี่ขออ่าเป็นน้ำผึ้งมะนาวกันแล้วกันนะ
มะนาว โอเคค่ะได้ค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวเพราะว่า
มะนาวน้ำผึ้งได้ไหม
ต้องรักษาคอ
อืม
มะนาวน้ำผึ้งได้ไหม
ได้ครับผมนะตอนกินก็คือต้องกินทางตูดครับเพราะว่าจะใส่
อืม
จะใส่อ่าน้ำมะนาวก่อนแล้วก็
อันนี้มะนาวสดๆเลยนะคะ
อ่าจะใส่น้ำผึ้งก่อนแล้วมะนาวอยู่ข้างบนถ้าสั่งมะนาวน้ำผึ้งก็ต้องกินด้านบนลงล่างแต่ถ้าจะสั่งน้ำผึ้งมะนาวก็กินจากล่างขึ้นข้างบน
ไม่ เราเราไม่ต้องผสมไงกรอกเลย
<laughs>
อืม
ก็จะมีสัดส่วน
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นเป็นสูตรที่เราคิดเองใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสูตรที่เราคิดเอง
อ่า ทำไมถึงถึงถึงคิดว่ามันต้องอ่ามีสัดส่วนที่ที่ตามสูตรที่เราตามที่เราคิดมา
ก็หนูคิดประมาณว่าเราชิมดูแล้วมันอร่อยอะค่ะ
อืมกว่าจะได้สูตรนี้นี่หมดไปกี่แก้วหมดไปกี่ถ้วย
โอ้เราก็มีเปิดขายไปบ้างแล้วนะคะ
อ่าฮะ
สูตรนี้มันก็ลงตัวแล้วค่ะลูกค้าก็
อ๋อ
ส่วนมากลูกค้าก็บอกว่าอร่อยค่ะ
อ่าก็เอาจากความความรู้สึกของลูกค้า
ใช่ค่ะเอาจากความรู้สึกของลูกค้าค่ะ
อืมนี่ครับมะนาว
สูตรสิบหกสิบหก
ไม่ใช่อันนั้นสูตรปุ๋ยครับผม
<laughs>
อันนั้นนี่ใบงามเขียวเลยถ้าเรากินสูตรนั้นนี่ใบจะออกทางหูเราเด้
เอาเหรอ เราจะโตไง
เออ
หนูขาสั้นอยู่ไงหนูอยากโตมะนาวก็สดสด
เออ
มะนาวสด
เขาบอก มะนาวก็สดสด
แม่ค้ากำลังเตรียมการ
นี่แหละสำหรับ นะอนาคตนะคือคือต้องบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่านะเราทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราเริ่มทำนะครับเริ่มทำเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆนะครับสิ่งที่เราอยากทำแล้วมีความสุขแหมอย่างน้องนะครับนะลืมถามชื่อน้องเขาเรียนเรียนเสร็จแล้วก็เอามาต่อยอดนะครับนะธุรกิจนะของครอบครัวชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ธิดา น้องเล็กค่ะ
ชื่อน้องเล็กนะครับสาวหนองบัวลำพูนะครับปกติดูหมอลำไหม
ดูค่ะชอบค่ะ
ชอบวงไหนเป็นพิเศษ
หนูชอบวงใจเกินร้อยค่ะชอบพี่แอนอรดี
ใจเกินร้อยชอบพี่แอนอรดี
ใช่ค่ะ
อืมนะมีขวัญใจ
ร้องหมอลำให้ดูหน่อยว่าชอบหมอลำอ่ะ
นะครับ
<laughs> ร้องไม่เป็นเลยค่ะ
เออเอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ย้อนกลับมาพี่ถ่ายหมอลำมาเดือนหนึ่งพี่ร้องหมอลำให้หนูฟังหน่อย
บอกยังว่าถองอยู่
เออได้
หงายท้องเลยนะ
ได้เราเราก็
เออเราเราไม่เน้นร้องเราเน้นเต้ยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เออเราเน้นเต้ยนะครับนะเน้นเต้ยอย่างเดียว
เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาแอบดูเขาเต้ย
อืม
โอ้โอ้โอ้
เพราะเพราะอยู่ใกล้เวทีหมอลำ
อันนี้ใส่อะไรลงไปแล้วบ้างนี่
ใส่น้ำมะนาวค่ะ
อ่า มะนาวไปแล้ว
ใช่ค่ะพี่ชอบเปรี้ยวไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออพี่เออกินตัวพี่เปรี้ยวพอแล้วครับไม่ต้องเอาเปรี้ยวเยอะครับผม แต่ว่าคนนั้นเนี่ยใส่เปรี้ยวเยอะๆนะ
อ๋อหนูเปรี้ยวแล้ว
เอาเหรอ
เสียงได้ดีไงคือเนี่ย
เออนี่มะนาวนะครับแล้วก็โซดา
อันนี้แบบตีแบบเรียวๆเลยนะคะ
อืมนี่แหละครับสูตรที่คิดเองทำเองแล้วก็ขายได้นะจากนะจากผลตอบรับของนะผู้ที่เขามาลองชิมนะว่าว่ามันอร่อยนะครับก็เลยได้สูตรนี้นะน้องเล็กก็เลยนะครับพยายามที่จะขยายตลาดนะครับก็ออกงานนะ
พี่สู้เคยกินนี่ไหม
ออกงานด้วยแล้วก็อะไรนะ
เคยกินอย่างนี้ไหม
เคยกินอย่างนี้ไหมไม่เคย
นี่แล้วให้พี่สู้กินนี่
โอ้ยมันหวานเกิน
มันเบาหวานนะพี่
อันนี้หวานไม่หนักท้องนะคะหวาน
มันมันไม่ได้หวานแบบจ๋า
เหรอ นี่
นี่ดูคานพัชไล
แพ็กเกจจิ้ง
อืม
หวานแบบ
สุดยอด
อืมหวานแบบชุ่มคอ
แบบนี้กระปุกละเท่าไหร่อ่ะเล็ก
แปดสิบ
แปดสิบเก้าค่ะตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะ
แปดสิบเก้าบาท
เราเปิดเสร็จแล้วเราก็ปิดเอาไว้
คือเอาไปเอาไปกินเอาไปกินเป็นยาได้
ใช่
ความหมายใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าแบบเอาไปผสมกับอ่าผสมสมุนไพรอย่างอื่น
หนู หนูอะ มีช้อนปะ หนูอะ
อืม
หนูจะมีติดบ้าน
อันนี้ส่วนใหญ่คนแก่เด้
บอกคน
คนแก่เด้จะมีติดบ้าน
ที่เขาไปทานคู่กับกาแฟ
คนคนเป็นเบาหวานน่ะเขาต้องพกคนเป็นเบาหวานน่ะหนูอะ
เออ อ๋อเหรอ อ๋อเติมน้ำตาล
ใช่แทนน้ำตาลอ่ะพี่สู้ลองกินก่อนให้เกียรติลองดูมันไม่ได้หวาน
อืม
พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบเปรี้ยว
จ๋า มันหอมมันมาแซ่บบ่เออหนูกินเนี่ย
เออ โอ้ยหวานจริง
ก็เนี่ยคนเป็นเบาหวานเขาจะพกไว้แล้วก็จะแทนน้ำตาล
อืม
ใช่ค่ะมันเป็นความหวานจากธรรมชาติค่ะมันไม่เป็นอันตรายแล้วมัน
ครับ มันไม่เป็นพิษเป็น
อืม
ก็ไม่หนักท้อง
ภัย
หวานหวาน
ในตู้เย็นหนูก็มี
ก็เป็นสมุนไพรค่ะ
แจ๋วแจ๋ว
นี่หนูบอกให้
อืม
กินกับสตรอเบอรี่นะ
อืม
ไปหาสตรอเบอรี่มาแล้วจิ้มเนี่ยอร่อยมาก
อือฮึ
อืมแบบ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อืม
นะ
อืม
อันนี้ส่งสั่งทางไลน์ได้
ค่ะ
เนาะสั่งทางไลน์ได้
ใช่ มีไลน์แอดร้านค่ะชื่อว่าสวีทบีเหมือนกันค่ะ
อืม นี่แหละชื่อร้านตามนี้เลยสวีทบีนะครับ
ใครอยากกินน้ำผึ้งก็สั่ง
นะเอาไป
นี่
ผสม
ได้แล้ว
นะครับเอาไปผสมได้นะผสมกับ
กาแฟพี่สู้ไปกิน
อ่า
กาแฟค่ะแล้วก็
กับนี่ไปกินกับกาแฟ
กินกับกาแฟได้
พี่สู้
ใช่ค่ะกับขนมปังค่ะ
ไปกินกับกาแฟลีอาใส่
ขนมปัง
อาหารคลีนอาหารคีโตได้ค่ะลูกค้า
นี่นะครับ
พี่สู้ชิม
โอ้น้ำผึ้งไหม
อ่าตัวนี้
อันนี้ของใครคะ
ของพี่ไงคะ
ของพี่เหรอ
อันนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
อันนี้ ต้องคนนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นอิตาเลียนโซดา
เอาคนครับ
อ่ะคน
<laughs> ไม่ใช่
คน คนไง
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นอิตาเลียนโซดานะคะต้องคนจากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ
โอ้
อ๋อ
ไม่งั้นน้องก็จะไม่หวานอ้ออ้อ
มีสูตรมีสูตรการกินด้วย
ก็พี่สู้บอกเมื่อกี้ไงคนจากข้างล่างขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนี้เอาเอาเทคนิคหรือว่าเอาสูตรการคนการอะไรนี้มาจากไหน
ข้างบน
อันนี้ก็จากบาร์โรงแรมค่ะเคยเคยไปฝึกงาน
จากบาร์โรงแรมเคยทำงานบาร์ที่โรงแรมด้วย
ใช่ค่ะเคยไปฝึกงาน
อยู่ทำอยู่นานไหม
เป็นปีเลยค่ะประมาณปีครึ่ง
แล้วทำไมถึงตัดสินใจออกมาทำอาชีพ
หนูชอบค้าขายมากกว่า
ส่วนตัว ชอบค้าขายมากกว่า ก็ต้องเรียกว่าตรงจริตกับตัวเองมากกว่า
ใช่ค่ะ
นะ
ก็เลยแบบตัดสินใจไปเรียนบริหาร
อืม อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบอุ้ย
อย่าไปบอกเขา
<laughs> ยี่สิบอุ้ยยี่สิบ
<laughs>
ยี่สิบ
เอาโอเค
ต้นๆค่ะ
อย่าไปบอก บอกไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
ห้ามบอก
ใช่ค่ะ
เอาขอขออภัยที่เสียมารยาทถามเรื่องอายุ
เขา เออเขาผู้หญิงเขาไม่เจอผู้หญิงเขาไม่ให้ถามเรื่องอายุ
นะครับ เอาเอาไม่ค่อยถนัดคุยกับผู้หญิงอะนะ
<laughs> คุยคุยแต่
นะครับต้องขออภัยขออภัยขออภัย
อ่ะพี่สุถือมาหนูถือให้
นะก็
มา อ่ะ ดูหน้าพี่สุ
พี่ไม่ชอบเปรี้ยวเนาะหนูก็เลย ใส่ให้ไม่เปรี้ยว
น้องให้คนก่อน
ใช่ค่ะต้องคนก่อน
ให้คนก่อนเอาคนคนคน
อืม
ไม่งั้นจะ
เฮ้ยสิบนาทีแล้วนะพี่สุ เป็นไง โอเคไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
โอเคอร่อยเดี๋ยวดูของหนูมั่งดิ
อร่อยเลย นะ มีลายด้วยนะ
อ่ะมีอะไรด้วย
อืม
มีไลน์แอดด้วยนะคะ
นะครับ
เจอใครไม่รู้นะ
ร้านสวีทบี นะ นะ ถ้ามีโอกาสแวะ แวะ แวะ แวะดื่มนะ นะครับ นะ อากาศร้อนๆแบบนี้
อากาศร้อนๆแบบนี้คือร้อน
นะดื่มหวานๆ เย็นๆ แล้วก็ชุ่มคอจากมะนาวด้วยนะครับ
แก้เจ็บคอ
แนะนำเลย แก้วนี้กี่บาทนะ
แก้วนี้หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้าบาทนะครับ
ความหวานที่ อ่าไม่เป็นอันตรายค่ะความหวานที่ไม่หนักท้องแล้วก็ช่วยให้แบบ
อืม
น้ำผึ้งมันมีสรรพคุณหลายอย่างเลยนะคะแต่ก่อนเราไม่มียาเราก็ใช้น้ำผึ้งเป็นตัวรักษาโรคค่ะ
อืม อือฮึ
น้ำผึ้งปั้นเป็นยา
มันช่วยสมานกระเพาะอาหาร ให้แผลในกระเพาะอาหารค่ะ
คนเป็นโรคกระเพาะก็ ก็
แล้วก็ลำไส้ค่ะ
ดื่มน้ำผึ้งแล้วดี
ใช่ค่ะใช่
นี่นะครับ
ทานแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ
อืม
ของหนูจะเป็นสีม่วง
มะนาวมันก็ช่วยให้ขับถ่ายง่ายด้วยค่ะ
อ่า มา
เออพี่
โอ้หนูหนูไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูมาในรูปแบบของนักศึกษาค่ะ
ก็รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ค่ะหนูจองมากับทางมหาลัยค่ะ
ต้องต้องมาถาม
น้ำผึ้งดอยลำไยนะ
นี่แหละ
ใช่ค่ะช่วงนี้เป็นน้ำผึ้งดอกลำไย
คือ บอกตรงๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำกับแม่ค้าไหนหวานกว่ากัน
ป๊า
หนูไม่ค่ะหวานกว่า
ด แม่ค้าบอกไปเลยแม่ค้า
แม่ค้าหวานกว่า
ไม่ค่ะหวานเจี๊ยบเลย
<laughs> หวานเจี๊ยบด้วย
หวานมีหวานเจี๊ยบเลย
อันนี้ เป็นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมะนาว
อัญชัน
อันนี้เรามีสูตรนะคะ
อืม อัญชันลงไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะแปลงร่างเป็นสีอื่นนะพี่สู้ แล้วเราก็ต้องคน
นี่คือการต่อยอดจากงานที่เคยทำนะแล้วก็นำมาสู่อาชีพที่ตัวเองรักเนี่ยนะก็ขอให้ขายดีๆ
ค่ะ
นะครับมีแฟรนไชส์ให้พี่น้องเราที่อยากได้แฟรนไชส์ไปขายเนาะเพราะว่าดูแล้วนะครับร้านก็มีเต็นท์หนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีวัตถุดิบที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะมีใบรับรองนะครับทั้งน้ำผึ้งนะครับแล้วก็สูตรก็จะคำนวณให้นะครับโดยน้องเล็กจะเป็นผู้นะนะจะทำสูตรให้
สูตรลงตัวแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าลูกค้าส่วนมาก
นะครับ อืม
ที่ผ่านของเราไปก็บอกว่าอร่อยอะค่ะ
อร่อยอร่อยพี่พี่พี่อร่อยครับ
อันนี้เป็นน้ำผึ้งอัญชันค่ะ
พี่สู้ลองอร่อยมาชิมดูเนี่ย
นี่น้ำผึ้งอาชันก็จะสีนี้
อ่ะให้พี่สู้ชิมอีกอันนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันตีกัน
อันนี้ต้องคนก่อนนะคะ
เอาคนเหรอ
<laughs>
<laughs> คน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 ค่ะ
คนคน
ต้อง เพราะว่าเป็นอิตาเลียนโซดา
นะก็ apply apply สูตรมา
อร่อย
สุดสุดจริงสุดจริงนะครับนะอ้าวขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ่ายตังค์ก่อนสิ
ฮะเดี๋ยวสิกำลังเอาโทรศัพท์อยู่
เดี๋ยวผมสแกนเองพี่นัทอ่าโอเคนะครับนะ
เดี๋ยวหนูมีส่วนลดให้ค่ะ
เจอที่ไหนฝากนะครับเข้ามาชิมเด้อนะครับ
ใจ
สวีทบี้นะครับ
ชื่นใจพี่สู้
นะเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มากๆนะครับนะน้ำผึ้งด้วยนะครับแล้วก็นะสำหรับคนที่ชอบนะชอบชอบเขาเรียกอะไรรักสุขภาพอ่ะเป็นคนรักสุขภาพนะครับแนะนำเลยนะครับ
สุภาพ
นะนะเจอน้องเล็กที่ไหนก็นะแวะสนับสนุนแวะอุดหนุนกันเด้อนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้
ถ้าอยากไปหาก็ ประจำคือร้านต้นตาล
สวัสดีครับ